ค่ะ ชื่อสุนินันท์ชัยจันทร์นะคะ ชื่อเล่นชื่อตั๊กค่ะ แต่ก็ได้เข้ามาเป็นทีมงานของโจดอยได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็เป็นลูกศิษย์คอร์ส CCNA นะคะ รุ่น 138 นะคะ แล้วก็เป็นลูกศิษย์คอร์ส Linux นะคะ รุ่นที่ 12 ค่ะ ก่อนอื่นก็แนะนำเกี่ยวกับบริษัทก่อนนะคะว่าบริษัทของเราเนี่ยทำอะไรบ้าง ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ บริษัทของเราเนี่ยเปิดอบรมทางด้าน network ค่ะ ตั้งแต่ขั้น basic นะคะ ยันขั้น advanced เลยนะคะ อย่างหลักๆเนี่ยก็จะเป็นคอร์ส CCNA นะคะ ตอนนี้คอร์ส CCNA ของเรานะคะ เปิดอยู่ทั้งหมด 144 รุ่นแล้วนะคะ แล้วก็มีลูกศิษย์ที่สอบผ่านนะคะประมาณ 200 กว่าท่านแล้วค่ะ ค่ะ ส่วนคอร์สอื่นๆนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นอื่นๆ สามารถสอบถามตั๊กได้นะคะ ที่เบอร์ 029677004 นะคะ ค่ะ และนอกจากนี้เนี่ยบริษัทของเราเนี่ย ก็ยังเป็นศูนย์สอบนะคะของ p a y s o n w ค่ะ นอกจาก Cisco แล้วนะคะสำหรับใครที่จะมาสอบค่ายอื่นๆนะคะ อย่างเช่น Avaya CompTIA Oracle นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเราได้ค่ะ ค่ะและนอกจากนี้นะคะ บริษัทของเราเนี่ยยังรับออกแบบวางระบบเซิร์ฟเวอร์นะคะ แล้วก็จำหน่ายอุปกรณ์ของ Cisco ด้วยนะคะ แล้วก็รับบริการ maintenance นะคะ แบบ IT แบบครบวงจรด้วยค่ะ ค่ะ และยังไม่หมดค่ะ บริษัทของเราเนี่ย รับจด domain hosting นะคะ รับทำเว็บไซต์ด้วยนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะฝากนะคะถึงคนที่มีเป้าหมายนะคะ ที่จะสอบ cert ของ CCNA นะคะ แล้วท่านกำลังมองหาสถาบันดีๆนะคะ ที่อบรมทางด้าน CCNA ก็อยากให้นึกถึงโจดอยนะคะ อยากให้โจดอยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคุณนะคะ ถ้าเรียนกับเราเนี่ยสอบผ่านแน่นอนค่ะ100%หลายคนอาจจะแบบไม่มีความมั่นใจว่าเออฉันจะสอบได้จริงๆหรอ ฉันจะทำได้จริงๆไหมค่ะถ้าเรียนกับเรานะคะทำสอบได้แน่นอน ใครที่ไม่มีความมั่นใจเนี่ย เราเพิ่มความมั่นใจให้คุณด้วย ขอแค่ทำตาม step ทำตามแนวทางที่เราบอกเนี่ยสอบผ่านแน่นอน100%ค่ะ